เพื่อนๆทุกคนครับ มาพบกับช่องกินเที่ยวนำกันตามเคยเด้อครับเพื่อนๆ EP นี้ผมก็สิพาเพื่อนๆมาเฮ็ดบักหอยเชอรี่กินนะครับเพื่อนๆ ยังเป็นๆอยู่เด้นี่ครับเพื่อนๆ เพิ่นเอามาฝากเมื่อคืนนี่ครับ ผมก็เจาะฮูไว้ บ่ให้มันตายนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวก็สิเอาไปลวกใส่กับตะไคร้ใบมะกรูดนะครับเพื่อนๆ ตำน้ำจิ้มซีฟู้ดกินแซ่บๆครับเพื่อนๆครับ ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดที่เราเตรียมไว้ครับ เดี๋ยวคันน้ำเดือดก็สิเอาหอยลงนะครับเพื่อนๆ นี่ครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวให้มันสุกจักหน่อย เราก็สิปลงลงนะครับเพื่อนๆ ครับ แซลมอนซาชิมินะครับเพื่อนๆ นี่ครับ เห็นชัดบ่ครับ นี่ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ อันนี้ตำเองครับ ผมบ่ได้ถ่ายวิธีตำให้เพื่อนๆเบิ่งครับ อันนี้ตำเองครับเพื่อนๆ แซ่บๆ พอประมาณครับเพื่อนๆ ครับ แล้วก็สิมีผักต่างๆครับเพื่อนๆครับ กินแกล้มครับเพื่อนๆ เดี๋ยวลองเบิ่งเลย บักหอยครับ ตัวใหญ่ๆครับเพื่อนๆ ครับ หอยเชอรี่ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆครับเพื่อนๆ หอยสดๆเลยครับ หอยสดๆ ตอนเอามาเฮ็ดยังบ่ตายอยู่ครับ หอยเชอรี่ หอยนำนา นำท้องไฮ่ท้องนาเฮานี่แหละเพื่อนๆ เข้ากันดีครับกันนะ หอย ครับ โอ้ เผ็ดได้เรื่องอีหลีครับเพื่อนๆ ลองปลาแซลมอนดู วาซาบิบีบลงไปใส่หลายอยู่เด้เมื่อกี้เนี่ย รสสัมผัสของหอยนี่ครับ เป็นคล้ายๆหอยหวานนะครับ หอยหวานทะเลนะครับเพื่อนๆ คล้ายๆกันเลยครับ นี่ไง หอยเชอรี่ตัวใหญ่ๆครับ เดี๋ยวจะลองแบบห่อสาหร่ายเบิ่งนะครับเพื่อนๆ แซลมอนห่อสาหร่าย สาหร่ายห่อแซลมอนครับ ครับ เดี๋ยวลองกับน้ำจิ้มโชยุกับวาซาบิก่อนนะครับ มันจะเข้ากันบ่ เข้ากัน ผู้ใดจะมาเฮ็ดก็ ล้างดีๆครับ ล้างจักสามสี่เทื่อพุ้นล่ะครับเพื่อนๆ ผมก็ล้างสามสี่เทื่อพุ้นล่ะ ว่ามันมีดินมีหยังนำนะครับ สะใจครับ แซลมอนห่อสาหร่าย จักหน่อย วาซาบิครับ กับโชยุ ราดซีฟู้ดลงบัดนี้ กินน้ำอ้อยก่อนครับเพื่อนๆ นี่ครับ น้ำอ้อยชื่นใจครับ น้ำอ้อยผลิตภัณฑ์ของผมเองครับเพื่อนๆ มันกลับหัวจักหน่อยเด้อครับ ครับ น้ำอ้อยชื่นใจคั้นสดแท้ 100% ครับ จำหน่ายทั้งปลีก จำหน่ายทั้งส่งครับเพื่อนๆ เบอร์โทรติดต่อ 0851467028 ครับเพื่อนๆ หรือว่า 0813931725 ครับ สองเบอร์ โทรเบอร์ใดก็ได้ครับ เบอร์ 0851467028 ครับ แล้วก็ 0813931725 ครับ น้ำอ้อยชื่นใจคั้นสดๆ ครับเพื่อนๆ ทุกขวดครับ เต็มแก้วพอดี โอ้ย โอ้ย กินแนวเผ็ดๆ แล้วมากินน้ำอ้อย ชื่นใจแฮงครับเพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆ ผู้ใดอยากเฮ็ดกินก็ลองเฮ็ดเบิ่งครับเพื่อนๆ เฮ็ดตามที่ผมเฮ็ดให้เบิ่งแล้วเพื่อนๆ ผู้ใดมักแบบใดเอาไปตำใส่บักหุ่งก็ได้ หรือว่าไปจิ้มแจ่วก็ได้ หรือว่าไปย่างก็ได้ ย่างหอยนะครับ แล้วก็มาเฮ็ดลวก แล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มก็ได้ คือจั่งแบบผมเฮ็ดก็ได้ครับเพื่อนๆ ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปวิดีโอของผมนำเด้อนะครับเพื่อนๆ ผมก็ฝากอีกช่องทางหนึ่งของผมครับ ช่องกินเที่ยวนำกันครับ ในเฟซบุ๊ก แล้วก็เพจกินเที่ยวนำกัน บาย อานนท์ พงศิรินะครับ มีทั้งเฟซบุ๊ก มีทั้งยูทูบนะครับ ผมก็สิปล่อยไปพร้อมกันทั้งสองช่องทางนะครับเพื่อนๆ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ ผมก็ขออวยพรเพื่อนๆ มีความสุข สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ เด้อครับ คิดเรื่องใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกๆ เรื่องนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวคัน EP หน้าผมมีหยังผมก็สิมาถ่ายเพื่อนๆ ได้เบิ่ง มานำเสนอเพื่อนๆ ได้เบิ่งคือเก่านะครับเพื่อนๆ EP นี้ผมก็ขอลาเพื่อนๆ ไปก่อนครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ